นี่ค่ะร้อนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Hope Family Star นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำ หมูสามชั้นทอดน้ำปลากรอบๆแบบนี้พร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ เอาไว้กินกับข้าวเหนียว หรือว่ากินกับอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มกันเลย หมูอันเนี้ยเราจะใช้หมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ6 ขีดนะคะ600 กรัม
ค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการหมักหมู เราจะใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้โต๊ะกินข้าวแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็จะตามด้วย
ไข่ ครึ่งช้อนชา ใครมีผงกระเทียมใส่ผงกระเทียมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าอยากให้มันมีกลิ่นของกระเทียมนิดนึง อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ นี่1 ช้อนชา เลย
นี่ค่ะ ขยำให้ทุกอย่างซึมเข้ากันดีเลยนะคะ
หมูนะคะเห็นบอกไปว่าหั่นอย่างนี้นะคะ นี่ หั่นให้เขาเป็นริ้วๆอย่างนี้ แต่ไม่ให้ขาดจากกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักเขาไว้แบบนี้ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
ในระหว่างที่เรารอหมูนะคะ เดี๋ยวจะพอได้หมูแล้วเราจะทำ คะน้าหมูกรอบ นะคะ ให้แฟนด้วยเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแห้งๆนะคะ อันนี้ก็จะมี คะน้าเราหั่นไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาเตรียมพริกกับกระเทียม พริกเราหั่นแล้วนะคะกระเทียม ก็จะมาทำน้ำจิ้ม น้ำมะขาม อันนี้น้ำมะขามเราทำไว้เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ น้ำปลา ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย1 ช้อนชา นี่ค่ะมะนาวซีกจะหั่น เป็นอย่างนี้ เพิ่มความเปรี้ยวไปนิดนึงเพราะว่า มะขามมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ทีนี้ใส่ตรงนี้ ข้าวคั่ว ข้าวนี้เราคั่วเองเลยนะคะ ใส่ไปตามชอบเลยใส่พริกป่นลงไป กลัวเยอะมันเผ็ด ครึ่งช้อนชาพอแล้วเราก็จะใส่ผักชีลงไป
เราจะใส่หอมแดงลงไปด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มนี่ค่ะหมูของเรา15 นาทีแล้วนะคะ นี่เลยเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไป1 ช้อน อุ้ย2 ช้อนนะคะขยำเขาแห้งๆอย่างนี้นะคะไม่ต้องใส่น้ำลงไปแล้วนะ เราจะให้แป้งเขาเกาะอีกรอบนึง โดยการใส่แป้งลงไป แบบนี้ แล้วก็ขยับ นี่ให้เขาติดแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องขยับแล้วนะคะ นี่ให้เขาติด ติดอยู่ ได้แบบนี้แล้วเราจะไปตั้งกระทะ ใช้ไฟกลางนะคะ ก่อนใส่ลงไปกระทะต้องร้อนนะ เราไปตั้งกระทะก่อนเช็คน้ำมันนะคะ อันนี้ร้อนแล้ว อุ๊บ หลุด คือไปแล้ว นี่ค่ะ
ค่ะ เราจะค่อยๆทยอยใส่หมูลงไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กดให้เขาน้ำมันท่วมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอด้านล่างเหลือง เราจะมากลับด้านเขาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ พอเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เราจะกลับด้าน แบบนี้นะคะ แล้วเราให้เขาเหลืองทั้งสองด้านเราจะตักขึ้นนะคะ ค่ะ พอหมูของเราเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เราจะตักขึ้น พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นะคะ นี่ค่ะหมูของเรานี่ประมาณนี้เราจะมาหั่นกัน กรอบนะ นี่ค่ะเนื้อร้อนเลย ชิมอย่างนี้ขอชิมนิดนึง ชิมกับน้ำจิ้ม ขอชิมกันนะ กรอบมากอ่ะ อันนี้ต่อไปเราจะไปทำคะน้าหมูกรอบนะคะ อันนี้ส่วนคะน้าเนี่ย เราจะปรุงไปเลย ใส่น้ำตาล1ช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง เนี่ยใส่น้ำเข้าไปนิดนึง แล้วเราจะลงไปผัดทีเดียวเลย ค่ะกระทะร้อน นะคะใช้ไฟกลางนะใส่น้ำมันลงไป นิดหนึ่ง แล้วใส่กระเทียมลงไปเลย ไม่หอมนะใส่ให้กระเทียมเหลืองๆนิดนึง เหลืองแบบนี้แล้ว เราจะใส่ คะน้าลงไป ผัด นะคะให้คะน้าสุกนิดนึง ได้แบบนี้แล้ว ปิดไฟ ไปจัดจานกันเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่เลย หมูทอดน้ำปลากรอบๆเห็นไหมคะ นี่เลยกินกับน้ำจิ้มนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคะน้าหมูกรอบนะคะ นี่ของแฟน นี่ของเราเอง เดี๋ยวจะไปเอาข้าวเหนียวที่เราทำไว้นะคะ มาทานแบบนี้นะคะ นี่เลยน่ากินไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ